ที่หลวงตาให้การบ้านไปบอกว่าอย่าไปหลงอะไรไงคะ ก็รู้สึกว่ายังหลงอยู่แล้วก็มีตัวพยายาม ไปหาด้วยว่าหลงเลี่ยงหลงเลี่ยงอะไรเงี้ยก็เน่าไปหมด <laughs> รู้สึกส่วนใหญ่จะหลงค่ะ
ก็ให้รู้สึกตัวไว้มันจะมีสังขารเนี่ย มันเกิดดับอยู่ในวิสังขาร สังขารมันสังขารถ้าไม่หลงสังขารนะมันจะไม่เบาบางวิสังขารวิสังขารคือทำไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ดับ เพราะฉะนั้นในสังขารเนี่ยปล่อยให้มันเป็นสังขารยังไงปล่อยมันเป็นไปอย่างที่มันเป็น วิธีไม่ให้หลงไปกับสังขารน่ะ ถ้าเราสามารถรู้ด้วยสติปัญญาจริงๆอ่ะด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรมีสติตื่นรู้อยู่ในทุกปัจจุบันขณะเนี่ยเรา อดนอนมาทั้งวันทั้งคืนมา6 วันแล้วเนี่ย ถ้ามีสติสัมปชัญญะสติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ตื่นรู้ตื่นรู้อยู่ในรู้ตื่นรู้เบิกบานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอย่าให้มันหลงไปในอย่าให้มันส่งจิตออกนอก อย่าส่งจิตเข้าในไปหมกมุ่นอยู่ภายในไม่หลงยึดมั่นถือมั่น ไม่กังวลเนี่ย มีสติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันปัจจุบัน แล้วก็ ไม่หลงสังขารไม่หลงสังขาร ไม่หลงติดไปกับสังขาร มีสังขารทุกชนิดเลยจิตสังขารที่เกิดดับในใจทุกกิริยาอาการ แล้วรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ที่ถูกรู้ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นสังขารทั้งหมดไม่หลงสังขาร ได้แต่เป็นสังขารเป็นสังขารปล่อยก็เป็นสังขาร แล้วก็ไม่หลงสังขารก็จะพบใจ ใจที่ ไม่มีอวิชชาเป็นใจเดิมเป็นจิตเดิมเป็นจิตเดิมแท้ ที่ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีอวิชชาไม่มีกิเลสตัณหามาครอบงำให้เป็นทุกข์ มันจะไม่ปรากฏตัวจิตตัวใจไม่ปรากฏอะไรเลยเป็นใจที่รู้แจ้งนิพพาน เนี่ยเป็นใจที่ถึงแล้วถึงนิพพานเป็นใจที่รู้แจ้งนิพพาน เป็นใจที่รู้นิพพาน ก็ใจเป็นใจที่สงบรู้นิพพานก็คือนัตถิสันติพลังสุขขังนัตถิก็คือสุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบสันติสงบสันติแปลว่าสงบเย็น สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบเย็นเป็นไม่มี ใจก็จะพบกับใจที่ เงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติสงบเย็น ว่างจากตัวเราว่างจากของเราว่างจากความปรุงแต่ง เตสังวุปะสโมสุโขผู้ใดระงับหรือดับความปรุงแต่งจะได้สังขารปรุงแต่งจะได้ ผู้นั้นจะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่งนี่แหละคือพระนิพพาน หมายถึงสังขารของขันธ์ห้าก็เขาก็ปรุงไปแต่ใจไม่ปรุงตามไม่ไหลตาม สังขารของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาก็ปรุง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 คิดปรุงแต่งคิดปรุงแต่งของเขาไปตามปกติ แต่ใจอ่ะไม่มีผู้ไปยึดมั่นถือมั่นสังขาร ก็จะพบใจที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่ไหลตามไม่ปรุงตาม ก็ได้แต่สังขารของขันธ์ห้าปรุงไป แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ไม่หมุนตามไม่ไหลตาม นั่นแหละเรียกว่าใจรู้นิพพานหรือใจรู้แจ้งนิพพาน หรือใจถึงแล้วซึ่งนิพพาน หรือใจบรรลุแล้วซึ่งนิพพานเป็นนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง ว่างจากตัวเราว่างจากของเรา ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่างจากอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานและความทุกข์ต้องปวง ว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างจากความปรุงแต่ง ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ไปยึดมั่นถือมั่นความว่างแต่ว่างจากตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่น ว่างจากตัวเราว่างจากของเราว่างจากเอาตัวเราไปยึดมั่นถือมั่นมาเป็นของเรา นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ใจที่รู้แจ้งนิพพานใจที่รู้นิพพานใจที่ถึงนิพพานใจที่บรรลุนิพพาน จึงเป็นใจที่สงบเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งว่างอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น ยืนเดินนั่งนอนเข้าห้องน้ำส้วมดื่มกินทำกิจการงานใดทุกปัจจุบันมีแต่สังขารปรุงแต่งไป แต่ใจที่มันสิ้นอวิชชาไม่มีตัวตนของผู้ดูผู้รู้ผู้ยึดผู้อยากเนี่ยมันจะเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอะไรขอบเขต มันก็จะอยู่คู่กันอย่างเงี้ยตลอดไปจนกว่า จะสิ้นอายุขัยตามกาลเวลาอันสมควร มันต้อง แม่นในหลักธรรม ปฏิบัติต้องแม่นในหลักธรรมตลอดเวลาไม่หลุดจากหลักธรรมเลย หลักธรรมที่ให้นี้ไว้ ถ้าเราลืมหลักธรรมมันจะมีแต่สังขารที่ปรุงไป จะไม่ปรากฏใจที่ไม่มี ใจที่รู้แจ้งนิพพานเลย ใจที่สงบเย็นจะไม่ปรากฏ ปรากฏแต่หลงสังขารเอาสังขารไล่ดับสังขารสังขารวุ่นวายกับสังขาร เอาสังขารพยายามรู้ละปล่อยวางสังขาร มั่วและทุกข์แสนสาหัส วุ่นวายมีแต่จมอยู่ในความทุกข์ มีแต่ทุกข์กับทุกข์เอาสังขารไล่สังขารสังขารไล่สังขารไล่รู้ไล่ละปล่อยวางสังขาร เอาสังขารไปสะกดจิตใจของตัวเองให้มันนิ่งๆเฉยๆว่างๆไม่คิดอะไร กลายเป็นโรคโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องหาจิตแพทย์กินยา เอาสังขารไปไล่สังขารเอาสังขารไปจัดการสังขาร ไม่รู้เท่าทันสังขาร รู้ไม่ทันขันธ์บังธรรมเนี่ย ขันธ์บังธรรมมิดปิดจนมองไม่เห็นนี่ที่หลวงปู่มั่นพุทธทัตโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ว่าไหม อาการของขันธ์ห้าก็หมุนไปปรุงแต่งไปเกิดดับไป แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย จะไม่ปรากฏผู้ดูผู้รู้ไม่ปรากฏผู้เช็คผู้ตรวจสอบผู้ยึดผู้อยาก ผู้เป็นเจ้าของผู้ทุกข์ มีแต่ สังขาร เกิดดับ แต่ใจไม่ปรากฏสังขารเกิดดับแต่ใจไม่ปรากฏ มัน ใจจึงรู้แจ้งเมื่อใจไม่ปรากฏ ผู้ดูผู้รู้ผู้ยึดผู้อยากมันก็เลยกลายเป็นใจที่รู้แจ้งนิพพานรู้นิพพานสงบเย็นเป็นใจที่สงบเย็น พ้นจากทุกข์ เข้าใจไหม แต่ก็ดีมากนะอนุโมทนาด้วย อุตส่าห์อดหลับอดนอนมา6 วัน แต่ก็ยังอยู่ได้อีกหลายวันนะเนี่ย เข้าใจที่หลวงตาพูดไหม
เข้าใจว่าตอนนี้ถ้าหากว่าคือตอนนี้ก็จะฟุ้งซ่านแล้วก็เอาตัวมันจะมีตัวเสมอเลยค่ะไปพยายามเช็คพยายามคิดพยายามไล่ดับพยายามกดพยายามทุกอย่างอันนั้นน่ะมันเป็นของที่ไหล คือ พยายามไปหาของที่ไม่ไหลก็ไม่ได้มันก็เป็นของที่ไหลเหมือนกันแต่เมื่อกี้หลวงตาบอกว่า คือถ้า จนถึงจุดหนึ่งอะค่ะจิตมันเป็นของมันเองมันจะเป็นจิตที่ไม่มีอวิชชาณจุดนั้นน่ะมันก็จะเป็นจิตที่ไม่มีอวิชชาที่ รับรู้สังขาร ของมันเอง
เมื่อมันถึงจิตที่ไม่มีวิชาก็จะเป็นใจที่สงบเย็น อันนั้นเนี่ยมันพูดไม่ได้แล้วมันปรุงแต่งไม่ได้ มันมีแต่สงบเย็นเป็นสุข พ้นจากทุกข์ มันไม่มีคำพูดมันปรุงแต่งไม่ได้อธิบายไม่ได้ แต่มันบอกเราได้ว่าใจที่มันรู้แจ้งนิพพานเป็นยังไง แต่ใจที่มัน สิ้นอวิชชาแล้วบอกไม่ได้เพราะเป็นใบ ไอ้ที่พูดออกมาว่าใจเป็นยังไงเนี่ยมันยังเป็นสังขารปรุงแต่ง ของจริงนิ่งเป็นใบ ของที่ปรุงแต่งได้ของไม่จริงเพราะว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ปรุงแต่งได้เป็นของเกิดดับ แต่ ธรรมชาติสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นย่อมไม่ดับเป็นธรรมดา สิ่งใดเกิดย่อมดับไปเป็นธรรมดา นั้นในธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเนี่ยไม่มีอะไรปรากฏไปหาเขาก็ไม่ได้ เมื่อไหร่ที่หลงสังขารที่ปรากฏที่หลง อาการของจิตหรือใจที่ปรากฏมันจะพบเองจะเปิดเผยขึ้นมาเองธรรมที่ไม่ปรากฏธรรมที่ไม่เคลื่อนไหวจะเปิดเผยออกมาเอง หรือเรียกว่านิพพานก็จะเปิดเผยออกมาให้ใจ ที่สิ้นอวิชชาได้รับรู้เอง นั้นอะไรเล่าที่จะรู้นิพพานได้ก็คือใจที่สิ้นอวิชชาหรือจิตที่สิ้นอวิชชาเนี่ย จึงจะรู้นิพพานได้ อย่างอื่นรู้นิพพานไม่ได้
ก่อนหน้านี้แม้แต่ตอนที่หลวงตาบอกว่า สังขารไหลไปใจไม่ไหลตามอ่ะพอไปนึกว่าใจไม่ไหลตามเป็นยังไงอ่ะอันนั้นมันก็คือสิ่งที่ไหลไปแล้ว ก็เลยไม่พบสักที
มันใช้ความพยายามใดๆไม่ได้แม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งในการพยายาม ก็จะมาปิดบังธรรมแท้ ซึ่งไม่เกิดไม่ดับไม่ไหลตาม ไม่ปรุงแต่ง มัน ต้อง ปล่อยวางสังขารอย่างเดียวไม่มีผู้ปล่อยวางนะสิ้นยึดสังขารที่หลงสังขาร สังขารตั้งแต่หยาบปานกลางละเอียดจนถึงน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งที่กระดุกกระดิกได้ภายในใจ ไม่มีผู้ไปอะไรอะไรกับเขาไม่มีผู้ไปอะไรกับเขา ไม่ไหลติดไปกับสังขาร ไม่เข้าไปกดข่มบังคับสังขารไม่หนีสังขาร ก็ปล่อยให้สังขารเขาเป็นอย่างที่เขาเป็น สังขารที่เกิดดับไปในใจจิตตสังขารทุกกิริยาอาการ รวมทั้งจิตเจตสิก ผู้รู้ผู้พูดผู้พากในใจ ก็เป็นสังขาร ที่เกิดดับ ภายในใจปรุงแต่งภายในใจ ก็ไม่มีใครไปอะไรกับเขาก็จะพบใจที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรของเขาเอง
จริงๆหนูว่าทุกอย่างมันติดอยู่อย่างเดียวอะติดที่ตัวเรา
ความจริงตัวเราจริงๆมันก็ไม่มีในใจเรา ในใจเราเนี่ยจริงๆแล้วโดยปกติมันก็ไม่มีตัวเราของเรา คำเป็นคำ ความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราของเราเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา มันจะมีต่อเมื่อมีสิ่งใดมากระทบต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์ มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมากระทบแล้วเนี่ย มีความพอใจ มันก็จะหลงไหลติดไป ถ้าไม่พอใจ มันก็จะมีตัวเราเนี่ยออกไปจากตัวเรา เป็นความดิ้นรนทะยานอยากเนี่ยดิ้นออกไป ดิ้นรนทะยานอยากออกไป จะไปจัดการกับสิ่งที่เราไม่พอใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็ธรรมอารมณ์ก็คืออาการ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย สรุปแล้วคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็ อาการทางกายอาการทางใจที่ถูกรับรู้ในปัจจุบันขณะถ้าถูกใจก็จะ มีพฤติกรรมที่เหมือนกับมีมือเนี่ยออกไปจากตัวเรา เขาเรียกว่าความดิ้นรนทะยานอยากเรียกว่าตัณหาคือดิ้นความดิ้นรนอาการดิ้นรนทะยานอยากเหมือนมือสองมือเนี่ย ทะยานออกไปจากตัวเราเหมือนกับ เป็นเสือ หรือสิงโตที่มัน ในซุ่มตะปบเหยื่อ พอเหยื่อวิ่งมาเช่นกวางวิ่งผ่านมาเนี่ยลูกกวางวิ่งผ่านมาเป็นฝูงด้วยความเร็ว ไอ้เสือหรือสิงโตที่มันหมอบอยู่ในพงหญ้าก็ มันก็จะลอยตัวขึ้น ไอ้ถีบเท้าหลังเนี่ยเท้าหน้าแล้วก็ลอยตัวขึ้นเนี่ยคือความลักษณะของตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากที่จะไปตะปบเหยื่อ เหยื่อก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ ธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์ก็คือสิ่งที่รับรู้ได้ทางใจ อาการของจิตหรืออาการของใจทุกชนิดนั่นแหละก็คือพอจะไปตะปบตะปบคือถ้าถูกใจอ่ะมันก็จะตะปบเอามาด้วยความอยากเอามาเป็นของเรา ถ้าไม่ถูกใจมันก็จะตะปบโดยลักษณะที่ว่าตะปบที่เข้าไปจัดการเขาในลักษณะอย่างใดด้วยความไม่ชอบใจเช่นด่าเขาว่าเขาตบตีเขาทำร้ายร่างกายเขาไปฆ่าเขา หรือตำหนิตีเตียนเพ่งโทษนินทาว่าร้ายเขา คือต้องไปจัดการให้เขา ให้ได้ตามที่ใจเราต้องการด้วยความไม่พอใจเขาไม่ชอบใจเขาหรืออิจฉาริษยาเขาเนี่ยมันก็จะทะยานออกไป ดังนั้นทะยานออกไปเนี่ยมันก็มีลักษณะยานออกไปในลักษณะที่ว่า ไปในทางที่ถูกใจ ถูกชอบใจพอใจติดใจยินดีก็ จะมีลักษณะเหมือนในมือสองมือที่มันเหมือนกลางเล็บคล้ายๆเสือเนี่ยคือตัณหา ตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยทุกข์เป็นทุกข์ทั้งทุกภพชาติที่ผ่านมาใน แล้วก็ในอดีตในปัจจุบันและอนาคตในภพชาติต่อๆไปก็คือตัณหานี่เนี่ยเป็นต้นเหตุถ้าสิ้นตัณหาก็ พ้นจากความทุกข์ทั้งมวลแล้วก็พ้นจากภพชาติทั้งมวลพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นการรู้เท่าทันเนี่ยมันก็คือต้องรู้เท่าไอ้ตัณหาเนี่ย ตัณหาที่พอกระทบตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วก็มันก็มีอาการ เวลากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตู เนี่ย เรียกว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยไปรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในปัจจุบันขณะ ก็จะมาปรุงเป็นเวทนาสัญญาสังขารเรียกว่าเจตสิกมีเจตสิกประกอบวิญญาณขันธ์ในการรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเจตสิกก็คือเวทนาถูกใจ ไม่ถูกใจเป็นกลางๆสัญญาจำได้หมายรู้ว่าเป็น รูปใคร เป็นเสียงอะไรเป็นรสเป็นกลิ่นเป็นสัมผัสเป็นเรื่องราวใด แล้วก็ สังขารก็คือคิดปรุงปรุงคิดว่ายังไง เนี่ยคิดปรุงแต่ง ดังนั้นทุกการกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะวิญญาณไปรับรู้ เนี่ยพอไปรับรู้แม้แต่รับรู้ทางประตูใจด้วยรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยพอวิญญาณไปรับรู้แล้วมันจะต้องมาปรุง จิตเจตสิกอ่ะต้องมามีเจตสิกอ่ะมาปรุงในใจ ตามที่เกิดขึ้นคือกระทบมาก็ต้องมีเวทนา มีเวทนาถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนาแค่เป็นเวทนานี่ยังไม่ได้มันยังไม่ได้ก่อให้เกิดตัณหา แต่ถ้าหลงไปตามเวทนาเนี่ยเป็นความดิ้นรนทะยานอยากถ้าถูกใจแล้วไม่ได้ตามที่ถูกใจ เนี่ยแล้ว มันดิ้นรนทะยานอยากจิตดิ้นรนทะยานอยากเหมือนเสือเพ่นเนี่ยจะต้องดิ้นรนทะยานอยากจะต้องดิ้นเกินต้อง กระโจนไปเอาเหยื่อให้ได้มันต้องจะ มันจะอยู่เฉยไม่ได้มันจะดิ้นรนทุรนทุรายเห็นความดิ้นรนทุรายในจิตเนี่ยดิ้นรนทุรายในจิตเนี่ยมันจึงอดทนขันติตะละมังตะโปตีติขาขันติเป็นตบะธรรมอันแผดเผากิเลสอย่างยิ่งคือต้องอดทนที่จะไม่ไปอะไรกันเลยเหมือนกับเสือเนี่ย มันหิวโหยขนาดไหนมันเห็นเหยื่อวิ่งมาเห็นกวางวิ่งผ่านหน้ามาเป็นฝูงเนี่ยมันต้องอดทนเห็น พฤติกรรมเนี่ยพฤติกรรมของเสือที่มันทุรนทุรายในจิตใจของเสือที่ทุรนทุรายภายในจิตใจเนี่ยคือ ตัณหาความดิ้นรนทะยานใจอยากแล้วก็ตัณหาที่มันจะ อยากได้อยากเอามาเป็นของเรา เนี่ย ถ้าชอบใจดูดอยากดูดเข้ามา ถ้าไม่ชอบใจก็ อยากจะเข้าไปจัดการในลักษณะที่ว่าเข้าไปจัดการอย่างไร ให้มันหลุดพ้นไปจากเราให้ได้ ให้มันหลุดไปให้ได้ถ้าจัดการไม่ได้ก็เอาเราหนี มันคือเข้าไปจัดการเขาได้ก็จัดการในเขาก็เด่นไปหลุดไปเช่นอาการที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย พอไปรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มีเจตสิก มาปรุงในใจทำให้เกิดอาการที่ไม่ถูกใจอ่ะพอไม่ถูกใจอ่ะพอมีอาการไม่ถูกใจมีอาการทางกายอาการทางใจไม่ถูกใจมันก็จะต้องจิตมันต้องอดทนจริงๆที่จะไม่ไปยุ่งกับอาการภายในใจ แต่มันไม่ได้ละเพราะว่ามันดิ้นรนทะยานอยาก มันจะมีความดิ้นรนทะยานอยากแต่มันทุรนทุรายยังไงก็ตามต้องอดทนที่จะเห็นความทุรนทุรายของมันแล้วไม่ไปทำตามมัน ถ้ามันถูกใจมันก็จะดิ้นรนทะยานอยากเป็นตัณหาที่จะไปเอาดูดเอาเข้ามาหาตัวเองเอาให้เรามาเป็นเจ้าของให้ได้เสพตามที่เราต้องการคือเสพทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เหมือนเสพยาเสพติดอะดิ้นรนทุรายเหมือนคนติดยาเสพติดแล้วมันไม่ได้เสพพอเห็นยาเสพติดแล้วมันลงแดงทุรนจิตมันดิ้นรนทุรายกระเสือกกระสนเนี่ยต้องอดทนจริงๆอดกลั้นจริงๆปล่อยให้จิตมันดิ้นรนกระเสือกกระสนแล้วก็ไม่ไปทำตามมัน ไม่ไปทำตามไอ้จิตที่มัน ตัณหาเนี่ยที่ดิ้นรนทะยานอยากเนี่ยมันกระเสือกกระสนยังไงก็ไม่ไปทำตามมันไม่ตามใจมัน สองไม่หนีมัน ไม่ตามใจแล้วก็ไม่กดข่มบังคับมันสองไม่กดข่มบังคับมัน ไม่กดข่มบังคับมันให้มันดับไปเดี๋ยวนี้ให้มันหายไปเดี๋ยวนี้หรือไม่ให้มันมีไม่ให้มันเป็นไม่ให้มันเกิดอึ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 ดเนี่ยอย่างนี้มันจะเป็นระเบิดเวลาไปฆ่าเขาได้เนี่ย แล้วก็ข้อสามก็คือหนีมัน หนีอาการดิ้นความดิ้นรนทะยานอยากหนีอาการในใจถ้ามันมีอาการไม่ถูกใจก็หนีไปเช่นไรหนีไปเข้าอารมณ์ความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่คิดอะไรเป็นโลก หัวมันกวงทำใจกวงกวงแกล้งทำเป็นไม่คิดถึงใครไม่คิดถึงอะไรมันนิพพานว่างเนี่ยนิพพานว่างก็ไปแถวสุดท้ายกินยาช็อตไฟฟ้า อันเนี้ย มันจะต้องไม่ทำตามใจแล้วก็ไม่ตามใจความดิ้นตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากในใจต้องอดทนขันติปรมังตโปติติขาต้องเห็นเขาซะก่อนนะเห็นตัณหารู้เท่าทันตัณหาที่เกิดขึ้นในใจทุกขณะแล้วอดทนที่จะไม่ทำตามใจตัณหาไม่ตามใจตัณหา ไม่ไหลตามแล้วก็ ไม่กดข่มบังคับแล้วก็ไม่หนีสามอย่างไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตาม เนี่ย สามอย่างเนี่ยสุดท้าย มันก็จะเหนือตัณหาได้ มันอดทนขันติปรมังตโปติขาไม่ใช่ไปทนแบบวัวบดควายทนอาการแบบทนแบบวัวแบบควายทนแบบไม่มีปัญญา ทนเพราะเห็นตัณหาแล้วไปทำตามใจตัณหา ตัณหามันมีจาก ไอ้ กิเลสที่มันนอนมันมาจากกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดาน นอนเนื่องอยู่ในสันดานหรือนอนเนื่องอยู่ที่มันติดมากับจิตเดิมก่อนมาเป็นขันธ์ห้านี้ มันเป็น อวิชชานุสัยและเป็นอาสวะเป็นกิเลสเครื่องดองสันดานที่มันฟุ้งกระทบตาตาจนแก่ใจมันจะฟุ้งขึ้นมา ฟุ้งขึ้นมา ตามนิสัยสันดานของแต่ละคนหรือตามอนุสัยของแต่ละคนเช่นเพราะว่าอนุสัยเนี่ยนิสัยสันดานมันติดมากับจิตเดิมเราจะห้ามไม่ให้มันฟุ้งไม่ได้กระทบแล้วจะทำ ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีความทุกข์ไม่คิดอะไรใจว่างๆมันทำไม่ได้นะเพราะว่าแม้แต่ ขันธ์ของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ที่บริสุทธิ์แล้วก็ยังต้องมีเจตสิกที่ปรุงแต่ไม่มีผู้ยึดมีแต่ปรุงเจตสิกปรุง ตามเวทนาสัญญาสังขาร ปรุงขึ้นมาในใจกระเพื่อมขึ้นมาในใจดังนั้นกระทบแล้วจะกระทบตาตาหูจมูกลิ้นกายใจจะต้องมีการกระเทือนมีการกระเพื่อมในใจกระทบแล้วต้องมีกระเพื่อมด้วยเจตสิกกระทบตาตาหูจมูกกายใจจะต้องมีกระเพื่อมคือเวทนาคือเวทนารู้สึกเป็นสุขรู้สึกเป็นทุกข์รู้สึกเป็นกลางๆแล้วก็สัญญาจำได้ไม่รู้สังขารก็คือคิดปรุงแต่งดังนั้นกระเพื่อมของเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเจตสิกเนี่ยต้องประกอบวิญญาณขันธ์แม้แต่วิญญาณขันธ์บริสุทธิ์แล้วเป็นขันธ์ของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังต้องมีเจตสิกปรุงแต่ผู้ยึดไม่มีความยึดด้วยกิเลสตัณหาไม่มีความที่ยึดเพราะว่ามีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากแล้วหลงไปตามตัณหาไม่มีอีกแล้วหมดสิ้นแล้วหมดสิ้นไอ้ตัณหาที่หลงไปตามกิเลสตัณหาไม่มีเพราะว่าอวิชชานุสัยแล้วก็อาสวะดับสนิทแล้วกิเลสเครื่องดองสันดานดับสนิทเพราะว่าไม่ตามใจไม่ผลักไสไม่ไหลตามเนี่ยมันฝึกหัดมาอย่างนี้ด้วยความอดทนเหมือนกับใช้หนี้เก่าดอกเบี้ยธนาคารที่มันติดมากับจิตเดิมด้วยความไม่ตามใจไม่ผลักไสไม่ไหลตามหรือไม่ผลักไส ไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามมันก็จะค่อยๆหมดหนี้ดอกเบี้ยทบต้นธนาคารไปเรื่อยๆด้วยความอดทนอดกลั้นด้วยการรู้เท่าทันและอดทนอดกลั้นด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอดทนอดกลั้น มันก็ค่อยๆหมดหนี้ไปแรกๆมันก็จะทุกข์ยากลำบากหน่อยในการที่ไม่ตามใจตัณหา แต่เมื่อปฏิบัติได้แล้วมันจะสงบเย็นอย่าเยือกถึงใจถึงก้นบึ้งของใจ อันนั้นเนี่ย มันก็จะพบซึ่งความสุขอย่างยิ่ง นัตถิสติปรังสุขขังสุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบเย็นเป็นไม่มี นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เข้าใจไหม
อันนี้ พอเข้าใจค่ะ อยากจะรบกวนถามอีกอย่างหนึ่งค่ะที่บอกว่าฟุ้งซ่านไปเวลาปฏิบัตินะคะอันนี้ก็คือเหมือนไปตามใจตัณหาวิภาวะตัณหาต่างๆใช่ไหมคือมันไหลตามไปเลยแบบนี้
คือหลงอาการนะนี่ไม่ใช่ตัณหา
หลง
อาการยังไม่ใช่เป็นตัณหา แต่เพราะหลงอาการก็เลยเป็นกิเลสตัณหาไปเลยเพราะไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นก็เป็นไปเลย แต่ถ้ามันเห็นอาการ แล้วมันดิ้นเห็นความดิ้นรนทะยานอยากในใจจึงเห็นตัณหาและไม่ตามตัณหาแต่นี่คือมันหลงอาการไปเลย หลงไปกับความคิดอารมณ์ไปเลยอันนี้หลงเรียกว่าหลงทำอารมณ์ไปเลย หลงความคิดอารมณ์ไป เข้าใจไหม ไม่ได้ว่าอันนี้ไม่ได้เห็นตัณหาแล้วก็หลงตัณหาแต่นี่มันหลงอาการไปเลยมันเลอะมันไปอีกขั้นหนึ่ง มันเลยไปเลยคือไม่เห็นตัณหาเลย ลักษณะที่เห็นตัณหานี่เป็นยังไง อย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่มี นายตำรวจที่มาวัดในประจำเขาก็เล่าให้ฟัง เขาพาภรรยาลูกแล้วก็เพื่อนของลูก มานั่งสมาธิอยู่ ระหว่างที่หลวงตาแสดงธรรมเขาก็นั่งพากันนั่งสมาธิ มันใจมันก็สงบเย็นลึกละเอียดลึก แล้วอยู่ๆก็มีเสียงคนลากของ ลากโต๊ะลากเก้าอี้ลากเบาะลากอะไรเนี่ย เสียงลาก เสียงคนลาก เขาก็นึกในใจว่าเฮ้ยใครทำอะไรไม่สมควรตอนนี้ ลากโต๊ะลากเก้าอี้ลากอะไรคลุ่มคลุ่ม เนี่ยพวกที่นั่นน่ะ ก็ ลาก เขาก็เอ๊ะใครมาลากอะไรไม่สมควรตอนนี้ เขาก็นึกว่ามันมีครั้งเดียวเดี๋ยวลากอีกแล้ว เดี๋ยวก็ลากอีก ลากพอครั้งที่สามเขาก็ ลืมตาขึ้นแล้วก็ จะลุกไปว่า คนที่ลากของลากเบาะลากโต๊ะเก้าอี้ ว่ามัน ไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรเขากำลัง ประพฤติปฏิบัติธรรมกันนั่งสมาธิหรือฟังธรรมกัน ทำอะไรก็ควรจะต้อง ระวังเพราะว่ามันติดกรรมหนักแน่เนี่ย ติดกรรมหนัก ถ้าจิตเขากำลังรวมเป็นสมาธิอยู่เนี่ย แล้วเราไปลากของไป ทำของตกอะไรทำให้เขาเนี่ยตกใจ อันเนี้ยมันเป็นกรรมหนักนะ มันมีผลทำให้คุณเข้าสมาธิอีกไม่ได้เลย แล้วก็ในภพชาติต่อๆไปคุณเข้าสมาธิไม่ได้อีกนานหลายภพชาติ จนกว่าจะหมดกรรม ตายไปก็ไปตกนรก พักใหญ่นานเนี่ย แล้วก็ถ้าเขากำลังฟังธรรมเขากำลังจะ ปิ้งกำลังปิ้งกำลังปัญญาก็กำลังระเบิดปัญญา อยู่ๆก็ไป ทำอะไรเสียงดังขึ้นมาของตกหล่นลากของอะไรขึ้นมาอยู่ๆก็ อันเนี้ยจะมีผลทำให้คุณฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ไม่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องอีกนานละไปตกนรกแล้วฟังธรรมไม่รู้อีกนานอะไร อย่างเนี้ยเขาก็ บอกเอิญพอดี พอเขาจะลุกไปว่า ก็เห็นเลยว่า3 ครั้งเนี่ยเขาอดทนเต็มที่เลย แต่เขาเห็นไอ้ตัวดิ้นรนทยานอยากอ่ะเขาบอกหลวงตาสอนตั้งนานเขาเพิ่งจะรู้ว่าเนี่ยไม่ตามใจไม่ผลักไสไม่กดข่มบังคับไม่หนีไม่ไหลตามไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามไม่หนีไม่ผลักไสไม่ไหลตามมันเป็นแบบนี้เองคือเขาจะลุกไป เขาก็เห็นมันแล้วเขาก็หยุดไว้ห้ามเขาก็บอกว่ายับยั้งไว้แล้วเดี๋ยวก็ จะออกไปจัดการเขาอีก คือเห็นในที่มันออกไปจากตัวเขาเนี่ยมันทะยานออกไปจากตัวเขาเนี่ยคือออกไปจากอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมเนี่ยคือลักษณะที่มันออกไปจากปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันออกทะยานออกไปจากตัวเราอวิชชาเนี่ย มันออกไปจากตัวเราจะไปจัดการเขา อวิชชา อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมพอก็เห็นแล้วเขาก็ยับยั้งเสีย อย่างเงี้ยบอกว่าคุณคงโชคดีแหละเพราะว่าแสดงว่าเขามาคุณนั่งสมาธิมันเขาก็เลยเห็นคุณไม่ยังไม่รู้ไม่เกิดปัญญาทีเขามาช่วยคุณเกิดปัญญา จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดก็ดีและก็คือทำก็ มาช่วยให้เกิดปัญญารู้แจ้งขึ้นมา เพราะฉะนั้น ไอ้นี่เป็นกรรมนะเป็นกรรมตอนที่มีผู้ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ดูพรหมปัญโยที่อยุธยา ตอนเนี้ย หลวงปู่ดูก็มีผู้มาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิต่อหน้าท่านอย่างเงี้ยหลวงปู่ดูพระยสงฆ์ ก็ อยู่ๆก็มีผู้มาตาม เดินมาตามเพราะมีคนมาหาเขา มีคนมาหาเขาก็เลยเดินเข้ามา แล้วก็มาฉุดแขน คนที่กำลังนั่งสมาธิต่อหน้าหลวงปู่เนี่ยจิตใจเขากำลังสงบสว่างมากเลย แล้วก็อยู่ๆก็ดึงแขนบอกว่ามีคนมาหาข้างนอก ก็ดึงแขนเขาลุกไปเลย หลวงปู่ก็เลย พอเขาลุกไปแล้วหลวงปู่บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะ ไปตกนรกบกไหม้นานขนาดไหนเพราะว่า เขากำลังเป็นธรรมเป็นสมาธิหรือว่าเป็นธรรมอยู่ก็แล้วมาดึงแขนเขาไปเฉยๆกันเลย ท่านบอกว่าถ้าก็เลยยกตัวอย่างเล่าเรื่องของนิทานชาดกว่า เนี่ยมีพระองค์หนึ่งปฏิบัติอยู่แล้วก็อะไรจิต เป็นสมาธิหรือเป็นปัญญา มากขนาดนั้นนะจิตรวมลงไปเป็น ขั้นสมาธิหรือปัญญา แล้วก็ขณะนั้นนกมันร้องฮือนั่น ทำให้ตกใจสะดุ้งไอ้นกตัวนั้นไปตกนรกเหมือนกันนะ ไปตกนรกอยู่นานกว่าจะชดใช้กรรมอยู่นานท่านบอกว่าไอ้นี่ไม่รู้ว่าไปชดใช้กรรมอยู่เท่าไหร่เลย เนี่ยพวกเรามันหยาบเกินไป ไม่ได้เรียนรู้อะไรควรไม่ควรก็ไม่รู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่อยู่กับพระมานานจนแก่เฒ่า จะเป็นจะตายแล้วยังไม่รู้ว่าอะไรคือควรไม่ควร อยู่กับพระอรหันต์มาก็เยอะแต่คงสร้างบาปกรรมมาเยอะจนฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย แก่เฒ่าถ้าก็มากแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องขนาดอยู่กับพระอรหันต์ก็เรียกว่าอยู่เสียเปล่า สร้างแต่บาปกรรมหนัก โดยไม่รู้ตัวว่าอะไรควรไม่ควรรู้ไม่รู้กาลเทศะไม่รู้อะไรควรไม่ควร